ซอสน้ำปลาน้ำตาล3อย่าง เพราะว่า
ช่วยหัวหน้าเขาด้วยช่วยหัวหน้าเขาด้วยพูด
เขามีขายแค่นั้น
ไปหยิบไม้ลอยไอ้เหี้ยนี่หน่อยดิ ถ้าหมอบอเขาให้มาวันนี้
พี่กบถูกหวย
50 บาท ไอ้สัตว์
50 บาทก็เปิดตัวเลี้ยงแล้ว
ซื้อไป5,000
50 บาท
กบใจเย็นกินแค่ของกินเขาคอนเทนต์มึงกินเอาจริงเลยเนี่ย
เมื่อเป็นปัก
นี่ไม่ได้เอารู้รสนะเนี่ย
เอาอิ่ม
เอารู้เรื่องเลย
เอาเรื่องเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1 ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
วันนี้เรามาเยือน
เรือนจำธาดา
ครับเรือนจำพิเศษธาดา
เรือนจำธาดา
เรือนจำธาดา
อาหารเนี่ย
ที่
ภัตตาคารธาดา
ภัตตาคารไม่มีแดกอย่างนี้มีแดกที่นี่
ภัตตาคารธาดา
ชื่อเพราะนะธาดาเนี่ย
ใช่
ไม่มีตังค์กินไม่ได้นะ
ใช่เขาไม่กินกัน
ไม่ใช่ ไม่มีตังค์ก็ไม่มีซื้อ
ไอ้กบว่ากบโดนก่อนแน่เนี่ย
อันนี้ผมถามก่อน
กูว่ามันจะลงมาก่อนเลยครับ
กลับไปเลยนะพี่หลังนะทิ้งพี่กบไว้เนี่ยแหละ
สุดยอดนี่สุดยอดเลยเนี่ยอันนี้กูถามจริงนี่ที่ใส่ขี้เลย ไอ้เหี้ยทำเหมือนเลย
ชีวิตนักโทษอย่างเงี้ยครับอย่าเข้าไปนะน้องๆลำบากเวลา
ไปแล้วครับ คุณรู้ไหมว่าอาหารเนี่ยมันสุดยอดของการกินเลย
เวลาเขาทำข้างในเขาจะมีเครื่องปรุงอยู่3อย่าง
ซอสน้ำปลา
น้ำตาล3อย่างเพราะว่า
ช่วยหัวหน้าเขาด้วยช่วยหัวหน้าเขาด้วยพูด
เขามีขายแค่นั้น
เฮ้ยอันนี้มันเบาไปมานู่นนี่ไป
กูผิดตรงไหน
มาดังมั้ง
ช่วยหัวหน้าเขาด้วย
ไอ้ไปหยิบไม้ลอยไอ้เหี้ยนี่หน่อยดิ ไอ้เหี้ยเข้ากับสีฟันมึงเลยบอกเลยหมด
มันเลี้ยงดีอะ
พอไอ้เหี้ยหลังไม่เลี้ยงเหี้ยอะไรมาเลย
ช่อง SPD ผมก็ไปผัดให้กินมา
โนหนึ่งอันนี้โนสองนับจากท้ายมา
อันนี้ อาชีวะโน2ตอนแรก SPD ก็ไม่กล้ากินเหมือนกัน
นี่เรามาอยู่ในของช่องนะครับเอส
ร่มเกล้า
ร่มเกล้านะครับมาถ่ายช่องเขาเกินแต่กูวันนี้
เก้า ฝากช่องด้วยนะครับ
ฝากช่องกันเลย
แต่ก่อนสมัยก่อนผมไม่มีช่องนะพี่ผมก็ดูช่องอาชีวะเนี่ยนะเอาจริงๆช่องอาชีวะมีมา 3ปีแล้วเหรอ
โกหกกันเห็น
มันมีเหมือนกันครับช่อง
โอ้โหเห็น
ต้องคลอดนะ
วิถี เด็กที่เหรอ
ช่องอาชีวะมี3 ปีแล้วนะ
แต่พลาดจริงเชื่อไหมว่าทำแค่นี้นะใครมาเกินไม่ได้นะอยู่ในกลุ่มเราต้องจับคู่กันนะ
พี่ตีใส่เข้าไปเลยครับ
ช่วยกันใส่ด้วย
พี่หลังให้พี่หลังช่วยใส่อ่ะ
พี่กบมาพี่หลังนะด้วย
พี่กบโอ้โห
ไม่พี่หลังเอาตัวอ้อมมาให้กูเดี๋ยวเข้าไปใกล้หน่อย
พี่ ป๋องสองใส่พี่ป๋อง
วันนี้พี่ป๋องกำพลให้เกียรติมาที่นี่
พี่ปองครับคน
คนอวดผมคนพี่บอกว่าอวดผีผมคนอวด
คน อวดผี
เอาปรุงแบบสุกข้างในเลยนะ
เอาเลยปรุงสุกครับเอาแบบบ้านเพื่อนผมเลย
original โอ้ยหวาน
สี่ห่อสี่ห่ออ่ะ
ไม่ต้องกลัวเป็นเบาหวานอยู่แล้วรอด เป็นได้ครั้งเดียว วันนี้ตาเยอะมาเลยบอกเป็นไรเราตายขึ้น160
ไอ้กบฝึกไว้เดี๋ยวมึงจะกลับไปอยู่ด้วย
เข้าไปนี่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตาย
ถือว่าเด็ดเลยเนี่ยจานนี้
โอ้
หากินยากนะเนี่ย
ใช่ใช่
มา
กินกินกิน เดี๋ยวเรียกหู ขออนุญาตเปิดฟอร์ก่อนนะฮะ
ลองดูลองดูลองดู
เรื่องเปิดฟอร์ก่อนเฮ้ยถอดฟันปลอมออกมาด้วย
กูไม่มีกูไม่เหลือจะใส่เลยสัตว์
อันนี้ตัวคนคุกทำให้ 4KING กินครับพี่ 4KING อยากเห็นคนที่ทำ 4KING ไหมหลังที่หลังครับที่หลัง
แมทโล รูด ร้อนนะ โอ้ดูรูดด้วย
ไม่ครับผมแค่ไปช่วยเขียนบท
ทีมงาน
ครับไม่ได้ผู้
4KING
ผม
กำกับ
ลองมาลองมา
ชื่อพุทธครับ
เอาซ่อมมาหน่อยลูกซ่อมแล้วก็
อร่อยอะ ผมวิ่งน้ำแข็ง
เราอย่าบ้า
เฮ้ยมึงนี่ก้าวร้าวเลยไอ้สัตว์
เลี้ยงแล้วกินให้เต็มที่เลย
ที่ตลกอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราแป๊บนึงเรา
ดูหน้าตา
เอาจริง ที่รักกูเอาจริง
ลองดูลองดูเดี๋ยวให้ลูกเติมให้
ผมบอกเลยครับว่าวันนี้ท่านผบ.เขาสั่งการไปแล้วว่าวันนี้เอสเต็มที่
ครับ
กุยมันมา
<laughs> ไม่คิดเลยว่าพวกพี่อาชีวะจะน่ารักนะครับมาจากนนทบุรี
นะครับนี่เราบุรีผมเรื่องเทพบ้านยุงเทพที่มันนอก
อันนี้ไปกลับใช่ไหมครับไปกลับ
ไปไม่กลับก็มาแล้ว
อันนี้ฝากไว้ที่ด้วยครับ
ฝากไอ้นี่ไว้ดิครับ
เสื้อตัวนี้รู้สึกว่าจะราคาแพงมาก ท่านผบ.เขาให้มาวันนี้
กบถูกหวย
50 บาท ไอ้สัตว์
50 บาทก็เปิดตัวเลี้ยงแล้ว
ซื้ อไป 5,000 ถูก 2,500เมียดีใจยิบหายเลยได้ถูก
เท่าไหร่
เอา
สะใจ
ร้อยแล้วครับ
อันนี้คือแนวหน้าเลยฮะอาหารเมนูแนวที่ว่าเป็น
ผัดหัวเรือ
signature ของคุกเลย
signature ใช่ครับหลังครับ
สมมติถ้าอยู่ข้างในเนี่ยต้องมีใครกินก่อนหรือยังไงก่อนหรือเปล่า
เอาเลย
ถ้าข้างในก็คือใส่เลยครับอย่างเงี้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ถึงนาทีเหลือแต่จาน
ไป ชอบหอมมากเลยครับ
นี่มึงพากูมากินอาหารเหล่านี้เลยเหรอ ตั้งแต่อยุธยาแล้วเฮียเขาเหลียวกับไก่ย่างไม้เดียวแดกไปกลับเลย
โอ้โห
รสชาติเป็นไงครับพี่
ร้อนนะ
หวานด้วย
กบใจเย็นกินแค่ของกินเขาคอนเทนต์มึงกินเอาจริงเลยเนี่ย
เมื่อเป็นปัก
นี่ไม่ได้เอารู้รสนะเนี่ย
เอาอิ่ม
เอารู้เรื่องเลย
เอาเรื่องเลย
อร่อยอร่อยลองผัดดูนะครับแต่ว่าจริงอ่ะเขากินกับข้าวด้วยนะพี่อันนี้เป็นกับข้าว
อืม อ๋อนี่คือกับข้าว
นี่แหละ กับข้าวครับพี่
กับข้าวกินกับข้าว
จะกินเล่นก็ได้แต่ว่าข้างในคนมันเยอะไงประชากรเรามันเยอะบ้านอยู่กันหลายคนแล้วก็เอาอันนี้เป็นกับข้าวเอาก็คนละ2 ช้อนอย่างเงี้ย
อร่อยแล้วข้าวในพูนนะ ถ้าไม่เค็มก็น้ำตาลหยอกน้ำปลา
ไม่ได้
ถามพี่เอสก่อนถามวันนี้มาถึงพี่เอสอ่ะอยากรู้ตอนพี่เอสตอนวัยรุ่นนะพี่เอสอยู่ที่
ที่หลังที่หลัง ผมเคหะร่มเกล้าคือตอนเป็นเด็กเลยเนี่ยอยู่พัทยาไง
ก็ละ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะครอบครัวผมค่อนข้างจะแบบว่าแตกแยกพี่แม่พี่สาวคนกลางอยู่พัทยาก็เปิดร้านขายเครื่องซักผ้าเมื่อ40 ปีที่แล้วนะครับก็เปิดมาเลยจนผมโตมาก็ผมก็ไปเรียนเชียงรายกลับมา
เชียงรายเลย
เรียนจบที่เชียงรายบ้านพ่อแม่อยู่ที่นี่
ลงเลยนะเชียงรายเชียงรายนี่แหล่งเลยนะ
พ่อแม่แยกทางกัน แต่
แหล่งผลิตเลย
แรงครับใช่ก็ดูดมาด้วยเอ้ยไม่ใช่
ไม่ต้องกลัวผมดูกันมาแล้ว
ก็ สมัยก่อนยุค 90 น่ะมาเยอะ
ฮะ
ก็ไอ้นี่อ่ะเมื่อกี้ไปซื้อมาม่า มีว่ามาม่าซื้อเป็นแถว
ติดปาก
ดูดูติดปาก
ติดปากครับติดปาก
ตอนเด็กๆนะครับก็ย้ายไปร่มเกล้าไปเรียนที่โรงเรียนพจน์แต่ก่อนตอนเด็กๆเลยก่อนเรียนพจน์ก็อยู่ร่มเกล้าพี่สาวนี่ก็ส่งไปเรียนที่นู่น
นี่มัธยมเหรอพี่
แต่ว่าจริงๆแล้วตอนเด็กๆเราก็ไปกลับร่มเกล้าอยู่แล้วเพราะว่าบ้านเราย้ายมาจากต่างจังหวัดกันก็อยู่ร่มเกล้าส่วนหนึ่งอยู่ชลบุรีส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย
มีสองที่ร่มเกล้ากับชลบุรี
บ้านครอบครัวเราแตกแยกไงนี่พอผมช่วงเรียนเนี่ยช่วงนั้นที่ผมดื้อเพราะหนึ่งสมัยก่อนร่มเกล้าเนี่ยมันเป็นเกาะกลางแล้วก็เป็นชุมชนแท็กซี่ไม่ก
กล้าเข้านะแต่ก่อน
แปลกไหมครั้งแรก
แฟดยังไม่มีเลยครับแฟดมีแฟดร้อยบึงแล้วก็มามีแฟดเกรียงไกรแฟด1แฟด11มีแฟดอยู่เพราะว่าคนย้ายมาจากที่อื่นไงคนไล่ที่โดนอะไรมาเงี้ยพอ14ก็ติดคุกเลย
อ๋อ
14ที่ม
ครับม .2 ครับ
มสองมสอง15มสาม
ใช่
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ในร่มเกล้ามันก็เป็นเหมือน กลุ่มชุมชนที่มั่วกับยาเสพติดปล้นปั๊มไม่ว่าจะเป็นปล้นปั๊มน้ำมันหรือว่าปล้นแท็กซี่ปล้นรถเมล์สมัยก่อนนะเวลาไปห้างสรรพสินค้าปล้นกางเกงแหวนช่วงนั้นอะคิดว่าตัวเองเริ่มเกย์ตอนแรกผมเป็นเด็กดีมาก
ครับ จริงเหรอฮะ
อืม
ดีก็ไปโรงเรียนทุกวันดีไหม
ต้ม
<laughs> ก็กลับมาบ้านทำการบ้านทำอะไรนะแต่ก็
ครับ มีจุดเปลี่ยนอะไรพี่
ไม่ดื้อจุดเปลี่ยนก็ผมคิดว่า
เพื่อนมา
ฐานะผมมากกว่าเพื่อนไม่เกี่ยวตัวผมเองล้วนๆความอยากผมตอนผมเด็กๆอ่ะผมอยากมีจักรยานอยากมีนู่นมีนี่อ่ะผมไม่มีไงบ้านไม่มีตังค์ซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ผมไม่เคยได้เลยเสื้อผ้านักเรียนยังไม่อยากจะได้เปลี่ยนเลยนานๆครบปีได้เปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นชิ้นน่ะก็ความอยากของเราพาเราเดินเข้าไปในเส้นทางที่แบบว่ายาเสพติดบ้างก็ทุกอย่างปล้น
จะทางนักเลงบ้างอะไร
ชิงวิ่งราวอะไรเงี้ยหากินอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งมาพอหากินกับเพื่อนกับอะไรมันก็เกิดการรักเพื่อนเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้ววัยรุ่นมันมีเรื่องบ่อยอยู่แล้วแค่เดินข้ามหมู่บ้านมันก็เจอหมู่บ้านนึงก็มีเรื่องแล้วสมัยก่อน
ใช่
ก็มีเรื่องมีเราก็เกิดการตีรันฟันแทงกันขึ้นก็ติดเข้าไปติดคุกติดตาราง
ครั้งแรกที่ไหนตอนเด็ก
ครั้งแรกศาลเด็กบ้านเมตตาที่แถวบ้านที่นนทบุรีไหม
อ๋ออเมริกา ใช่ แถวหลักสี่
นั่นแหละบ้านเมตตาครับ
แล้วตอนผมอยากรู้ตอนเด็กๆนะเข้าครั้งแรกเนี่ยครับ
ตอนผมเข้าศาลเด็กครั้งแรกหรือว่าคุกใหญ่ครั้งแรกศาลเด็กนะ
สารเด็กครับสารเด็กครับ
อันนี้คือฉากแรกนะแต่ผมต้องขอบคุณคุกเรือนจำเลยนะถ้าผมไม่ได้คุกเรือนจำเนี่ย ผมก็คิดว่าผมก็เคียงคิดไม่ได้ขนาดตอนงานผม
จะมาทำโอ้
เอามาใช้ข้างนอกไม่ได้เลยจะให้ผมนั่งพับถุงข้างนอกผม
เออมานั่งมาตีตะกั่วกันโอ้โหใครมาตีไปทาเหลืองไอ้ใบกงเต็กอะไรเงี้ยใครก็จะมาทำเลย
เป็นปี10 ปี คือผมอ่ะจะปล่อยชีวิตเป็นธรรมชาติเลยครับพี่ผมอยากเกย์ผมเกย์เต็มที่เลยแล้วผมมีลูกมีอะไรผมถึงไม่ค่อยบังคับผมจะขอเป็นอย่างๆคือหนึ่งลูกจะยุ่งเกี่ยวยาเสพติดนะเพราะว่าโทษมันนานอยากยุ่งก็ยุ่งเราผมไม่ได้ว่าหรอกแต่โทษมันนานถ้ารับไม่ได้ตายแน่นอน15
ครับ
เมตรนี่ติดคุก 2-3 ปีแล้วนะสู้มึงไปตีกันดีกว่าแล้วก็ติดเข้าไปอภัยยังได้เยอะกว่าแต่ถ้าไปตีคนนู้นคนนี้มันก็ถ้าถามว่าผมอายุป่านนี้ครับมันไม่ดีหรอกแต่ผมอะย้อนไปตอนผมเป็นเด็กไงผมก็เลยบอกว่าเต็มที่อยากใช้อะไรใช้เต็มที่เลยเพราะว่าเดี๋ยวคนจะไปใจแตกตอนแก่เจอมาเยอะในคุกเนี่ยเจอเยอะมากในคุกเขาไม่เคยใช้ชีวิตดื้อๆเก๋ๆเลยพอเขาออกมาโอ้โหเขาเที่ยวเลยเราเห็นมาหมดแล้วคนน่ะถ้ามันจะใช้ชีวิตอ่ะมันต้องใช้แต่ตอนเด็กเลยเอาให้เต็มที่นะคือใครนิสัยยังไงนะใช้อย่างนั้นให้เต็มที่เลยตั้งแต่วัยรุ่นเลยผิดถูกยังไงเอาให้เต็มที่เลย
เจอเยอะ ก็เพิ่งฟังนะ เพิ่งได้ยินคำพูดมีแต่แบบ
ผมไม่ห้ามน้องไม่ห้ามลูกเราก็ไม่อยากให้ใครตีกรอบเราก็ไม่อยากจะตีกรอบให้ลูกเหมือนกันถามว่าผมตีลูกไหมผมตีนะผมตีทีเดียวคือตีเลยแบบว่า ถ้าไม่ตีไม่ตีเลยตีลูกผมก็ต้องตีใครไม่ตีลูกอ่ะโตมาเละหมดแม่ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยตามไว้ไม่ตีลูกไม่บอกด้วยทางที่ดีนะไม่แบบว่าคนเรามีพระเดชพระคุณกับลูกก็ต้องมีพระเดชพระคุณแต่ไม่ใช่ว่าให้มันเกินขอบเขตความรุนแรงไงมันชีวิตใครชีวิตมันนะมันเป็น
อยู่ไม่ถึง100 ปีหรอก
ใช่ที่พี่เอ็นบอก
เหมือนเอสบอกว่าอยู่มาแล้ว
ชีวิต
70
อยู่ตอนนี้ผมมา40แล้วผมจะยึดมาเนี่ยนะอิ่มแล้วตอนนี้เอสเขา
ไม่อิ่ม
40
ยังไม่อิ่มยัง
คือ
ทุกวันนี้เขา
อยากอยู่ มึงอิ่มแล้ว
ไป
พอแล้ว
กู2 จานแล้วกู แหมไอสัตว์มาทางไปไม่เป็นเลยเหี้ย
ไปเล่นที่อื่นคนโตก็จะคุยกัน
มัน
มึงมาไปกองทรายนู่นเลยจ้ะ
ชีวิตมันไม่ได้เกี่ยวที่อายุหรอกจริงๆแล้วมันเกี่ยวที่ความคิด
ความคิด
ใครคิดได้ก่อนมันก็ไปได้ก่อนถ้าน้องๆคิดไวมันก็ไปไวแต่สุดท้ายอ่ะอายุกับร่างกายอ่ะมันมีวันหมดอายุ50 60เนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณพอ70ปุ๊บมันเริ่มหมดอายุไงร่างกายข้างในมันไม่ไหวแล้วนะ
นี่ที่
ใช่ครับข้างในเนี่ย
มันใช้ไม่ได้นะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆพี่หลัง4KINGนะครับพี่ๆพี่กบพี่ทุกคนนะครับ 4KINGอาชีวะช่องอาชีวะนะครับ
โต ทีวีอาชีวะทีวีครับ
อาชีวะทีวีของพี่ช่อง
พี่หลัง
ผมว่าเป็น FC พวกพี่ๆมาตลอดแต่ว่าก็ไม่เคยเจอตัวจริง
ก็เหมือนกันผมก็เป็น FC ของ
ครับ
เอสเหมือนกัน
มีของครับพี่
ติดตามแล้วหายไปนานจะทิ้งชอบ
อย่าทิ้งช่องใช่ไหมเดี๋ยวผมก็กลับมาถ่ายเรื่อยๆแต่
ไปสักพักแล้ว
คิดถึงเพราะว่าเพื่อนผมจะเข้าไปอยู่ข้างในจะได้รู้ทำยังไงได้
ว่า
มาเรียนรู้ก่อน
มาเรียนรู้ก่อน
ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ข้างในจริง
ใช่
พอ ถ้าเข้าไปปุ๊บจับกองเมื่อกี้เรียกแม่เลย
มีอะไรฝากบอกไหมต่อไปเป็นแต่4KING หนัง4KING ไงพี่หนัง
ภาคสองครับ
ภาคสองมีภาค
มีภาคสองไงไหมพี่
ภาคสองตอนนี้มันจะถ่ายทำครับ
สอง
ภาคแรกอย่างมันเลยนะที่ว่าเพื่อนมี
ครับ
โดน
ลูกคนหนึ่งแล้วตายแล้วก็เพื่อนเอามาเลี้ยง
ใช่ครับ อ่า
ผมก็ดูผมดูอยู่
ครับผมแล้วก็จะมีภาคสอง
พอลูกโตมาก็ลูกดื้ออีก
ใช่
ดื้อเลยเต็มที่เลยบอก
ใช่ไหม
ก็มันเป็นชีวิตวัยรุ่น
คือภาคนั้นคือภาคแรก
ใช่แต่ว่าหนังออกมาดราม่าชีวิตจริงนิดนึงเพราะว่านะ
อ๋อดราม่า
อยากจะให้มันเต็มที่เหมือนกัน
ร้องไห้
คนเขาไม่เข้าใจชีวิตจริงไงคนเนี่ยเขาชอบอยู่กับแบบว่า
เฮ้ยจอดก่อนนี่จอดก่อน
จินตนาการนะ
ไอ้สัตว์เสียงแม่ง
แต่พูดถึงนะหนังก็สอนมาดี
หนังสอนดีครับ
แล้วก็ชีวิตของผมในสมัยก่อนเนี่ย
สร้างมาเพื่อ
ให้เด็กมันรู้ว่ามันเนี่ย
สมัยก่อนเป็นไง
มันจะย้อนไม่ได้
ชีวิตจริงชีวิตจริงนะ
พวกผมเนี่ยคนจบหมดนะจบไปดีหมดนะแต่กว่าจะได้จุดนั้นมาสมัยนั้นไม่มีโซเชียลเยอะเหมือนนี้ไม่มีกล้องไม่มีอะไรตำรวจมันน้อยมันเลยนั่นกันแต่สมัยนี้คือมันสเปซส
นะไม่มีโซเชียล ตำรวจมันน้อย
ดมกาวอย่างเดียวเกมได้ไง
ปะเลยเยอะ
ตำรวจมาแล้วพี่ไป
ไปเลย
อันนี้จะวิ่งจริงนะเนี่ย
แสดงว่ามีอะไร
พกทองมาด้วย
ของมาด้วย
ตะกี้ดูไป2 เม็ดข้างบนเอาจบปิดกล้องก่อน
โอเคครับผม
โอ้โหเขาจะปิดกล้องจะอะไร
ก็ขอบคุณพี่ๆช่องอาชีวะทีวีด้วยนะครับผมที่มาเยือนเรือนจำพิเศษธาดาของเอส
ครับผม
ร่มเกล้านะครับก็เป็นเกียรติมากนะครับที่พี่ๆมาวันนี้ก็ต้อนรับดูแลกันไปนั่งดื่มนั่งอะไรกันไป
นี่ครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณคร
ครัับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับผมมากครับ
มีอะไรฝากบอกพี่ฝากบอกไหม
ภาคสองครับ4KING
ภาคสองโอเคติดตามช่องอาชีวะทีวีด้วย
ตลกเว้ย
โอเคครับผม
ครับบ๊ายบาย